พี่น้องนะครับผม เมนูมื้อนี้นะครับ ลาบหมูพี่น้องลาบหมูนะครับ ลาบหมูเนาะนะครับ ผมนี่ครับ หมูก็ล้วนไว้เรียบร้อยแล้วหนังก็ล้วนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเอามาปรุงรสกันพี่น้องนะครับกะเฮ็ดง่ายๆนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ พี่น้องใส่มะพริกลงไป นี่บ่ใส่หลายนะครับ อันนี้คุณแม่เพิ่นเพิ่นอยากกินนะครับ ลาบหมูเพราะว่าเพิ่นไม่กินดิบเนาะนะครับ ทุกคนเพิ่นบ่กินดิบนะครับเฮาก็บ่ใส่หลายนะครับหน้าแม่เพิ่นอยากกลับข้าวคั่วลงไปครับจักสองช้อนลาบหมูนะครับบ้านๆนะครับ ตามมีตามเกิดนะพี่น้องเนาะนะครับ ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยอย่าใส่หลายมันสิเค็มเนาะใส่พอให้น้ำมันนัวเพราะว่าผมสิบ่ใส่น้ำปลานะครับ ทุกคนตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ตามด้วยหนังหมูนะครับเทลงไปนะครับก็คนให้มันเข้ากันพี่น้องนี่นะครับ ใส่หนังหมูบ่หลายนะครับก็สิมีเสียงหมาเห่าแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องนี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็ซิมซะก่อนนะครับ อืมถือว่ารสยังบ่ใส่บักนาวนะครับบีบบักนาวลงไปหน่อยนึงนะครับอย่าใส่หลายอันนี้เพราะว่ามันเป็นก้อยส้มเนาะนะครับตามด้วยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย หอมผักชีนะครับ นี่หอมผักชีนะครับสะระแหน่นะครับลงไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้องนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับซิมอืมใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับมันออกส้มอ่ะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของคุณแม่เนาะอืมแซ่บนะครับ ผมเฮ็ดกินง่ายๆผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่งลองนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่มารับชมรับฟังเนาะสวัสดีครับ